ใจไม่เชื่อมั่นตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเอ่ยมาบ้านซะก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความถูกต้องกับไม่ถูกต้อง ไม่คู่กันไปนะลูก ไม่ถูกกับไม่ผิด ไม่ถูกกับไม่ผิดเข้าใจวะ
จ้า
ขั้นว่าไม่ผิด เขาถือมดโลก ขั้นว่าไม่ถูกเขาผิดมดโลก เพราะฉะนั้นต้องมีผิดและมีถูก ข้อสอบของพ่อ การไม่ผิดกับไม่ถูกคือกัน ผู้บุญร้ายชายยั่งถึงเวลา ติวข้อสอบ คิวที่เท่าไหร่ ตามคิวตามคิวตามคิว พ่อที่หายหมดทุกคนเต็มไปว่าไร ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอคิวแม้ว่ามาหาให้หลับหรือยัง
รอบ่ไหวปู่
ต้องรอให้ไหว ห้ามรัดคิวไม่ได้
แม่นบ่ปู่
รัดคิวไม่ได้
ถ้าออกแท้แล้วปู่16นี่
ออกแค่แน่นอนแบบนั้นถือว่าออกวันที่16บ้าป้าไว้กับว่าดู มันถือว่าออกได้จังไหนออกวันที่17มันก็เป็นข้อเท่านั้นตัว
อืม
แม่มันออกวันที่16คักคัก ออกคักคักวันที่16ออกคักคัก
อืม
ออกตอนไหนพอ
อืม
ออก4 โมงแรงใช่ถูกต้อง
อืม
เขาว่าออกแบบ6 ทุ่มนะ เขาออกน้ำเมืองแรง ช่วงบ่าย
ครับผม ช่วง16 นาฬิกาเนาะ
16 นาฬิกา
อยู่แล้วเลยเกาหัว
มันก็ออกวันที่16เองนั่งกลางๆ มันบอกออกแบบวันที่15ไปบอกเขาแม่บอกเขาออกวันที่15เขาออกว่า
บ่จ้ะปู่
นั่น รอวันที่16ว่ามีใครบอกเขาก็ออกคือเขา
ครับผม
ออกวันที่16ออกแท้แน่นอนแล้ววันที่16พญานาคเจ็ดเสียน ก็ออกมาคือกัน ออกมาทั้งสองพระองค์เลยนะ
ครับ
พญานาคเจ็ดเสียนนะออกมาทั้งสองพระองค์เลย เพราะว่า มืออื่นเป็นมือชั้นวันเด็ก ลูกหลานไปทำข้าระวะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกกับหลาน เพื่อนต้องออกมา โผดผายข้าวลูกแล้วลูกเด้อ ทุ่มผู้ที่ได้เฮ็ดได้ค่ะ บ่เราไปร้ายดอกเอาเท่านี้แหละ เขาควรเข้าใจ
นั่ง นั่งไปซื้อแต่เข้าใจบ่
มีแต่คนปึกๆเด้ปู่เดี๋ยวนี้
ปวดหัวลืมเด้
เชิญปึกอีกต่อไป เพราะว่าไม่มีโอกาสจะปึกอีกแล้ว เพราะว่าวันที่16ก็เสร็จสิ้น เพื่อนลาไปปึ๊บงวดหน้าบาท
อืม
งวดนี้ทะลุให้ได้
อืม
ทะลุให้แล้วคือวันที่16ต้องออกแท้แน่นอน แล้วก็จะไปรำถวายพญานาคเกศเสียนสององค์ แค่นั้น
จ้ะ
แค่นั้น หน้าตักพระถังกระจายเกศฉีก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 แค่นั้น
อิหยัง
เท่านี้ก็เข้าใจ บ่ว่าร้ายใจห้าง เอาเท่านั้นแหละ เอาพ่อเข้าใจแล้วไปนอนคิดนอนอ่าน นอนฝันไว้ ว่าเลขมันออกวันที่16บ่ ขั้นคิดว่ามันออกวันที่16กับภาคกันชื่อแล้ว ขั้นคิดว่ามันออกวันที่20หยุดได้เลย ไม่ต้องถือมันไม่ออก เอาแค่นั้นละ คิดเป็นการบ้าน แต่พอว่าตรวจการบ้านอีกดิ ให้แค่นี้เด้
สิได้นอนแล้ว
มานอนก็คิดเอา นอนตีเอา บ่รับ
ปู
รับรองว่าบ่นอนมือแรกผู้ใดก็ได้เบิ่งจอพิจารณา
ค่ายแม่สมพรไว้ใส่ละปูนี่
มาหาแห่คิดไว้ คิดไว้ อีหนูเจี๊ยบคิดไว้คิดไว้ วักเทียเอกคิดแล้วคิดอีก ยิ้มแล้วรวยก็คิดไป
คิดกับปู่เอ้ยเต็มกระเป๋าแล้ว
เจ๊แตงโม แม่นบ่น้องโทรมาหาเจ๊แตงโมอีกกันนะ
อืม
มันเป็นจังไรร้อนบ่หลับคันบ่ได้เว้า ปูคือเว้าว่าเลขออกวันที่16อีนางเจ๊แตงโมก็ตอบเขาไปว่าจังที่เด้อ
จ้าปู่
บ่ออกวันที่16วันที่ออกวันที่เท่าไหร่
จ้าปู่
เพราะว่าปูให้ออกวันที่16
จ้าปู่
ตอบอย่างนี้ก็พอ
จ้า
อีแม่ก็ไป
จ้า
น้องวัน ปากคือ อ้อพี่ละทักถมหมดแล้วล่ะ น้องวันได้ตูได้เงินให้พี่ได้เด้อ เออทั้งว่า หวานได้ น้องวันได้ตูได้บอกพี่ได้เด้อ น้องวันก็เลยตอบไปว่า หวยออกวันที่16พญานาคเกศเสียนสององค์ ปูให้ วันสุดท้าย ไม่แค่นี้ตอบเขาไปว่าจังไง ขั้นว่าอยากตอบ กด เขาเอิ้นหยัง กดอะไร กดไลค์กดแชร์ นี่คือคำตอบ แค่นั้นจบ มาหาเพ่งกับเขียนจนแขนลอย ผลสุดท้ายโอ้ย เขียนตัวมือเราก็ได้ จักถึงว่าเขียนอีหยังว่าเราได้หลายกว่าเรากันเดียว หูจักว่าจังที่กูก็เขียนว่าวันที่16กับพญานาคเจ็ดเสียนท้ององค์เท่านั้นว่าท่าน ว่าหาแห่งว่าเลย
อืม
กับนาตักพระทางไกลไปเจ๊ สิเท่านั้นว่าท่าน ใช้ไปตีหนังว่า เอออีนั่งสมพรปวดหัว
อืมแม่สมพรสินอนได้บ่ล่ะปู่
นั่งว่าอะไรกันนั่งเมื่อคืนไปก็แบบคนเขา เป้าออกกันรู้หัน
อืม
เอ้า ยังมีน้ำมันเติมเองอยู่
อ๋อ
เป็นน้ำมันเติมเองเจ้าหรอ พันว่าเติมไม่เติมเอง ก็ไม่ได้ เพราะว่าพ่อให้เติมเองนะ งวดนี้ให้เติมเอง
เติมไผเติมมันเนาะปู่
เติมเองน้ำมันเติมเองเติมใครเติมมันไม่ได้เติมให้กันนะ รถของเจ้าของก็ไปเติมจ้ะตอดมาแล้วก็ไปเติมตอดมาแล้วก็ไปเติมที่ให้ผู้อื่นเติมให้จังไหน
อืม
เขาก็ด่าเท่านั้นตัวแม่ว่า
อืมครับ
วักเทียเอกที่ไปก็อย่าลืมไปเติมเองเนอะ
ครับ
มึงจักว่า ขั้นว่าเติมเองว่าได้แท้แม่ว่า ที่ว่าพอว่า
ครับ
เพราะได้กินผักสะเดา ก็เลยให้ลูกหลานเดาสักหน่อย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีรางวัลปลอบใจหลายกูหลายคนเนอะเพราะอันชื่อไว้ถือจักไม่ว่าถือกันอย่างไร เอากระถือแล้วละมาหาแค่อย่าคิดหลาย มันไม่โตถือก็นั่นละ ก็เพียงเดาใจคน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสิ่งวัดใจและรองใจรู้จักวะ
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างมีแนวรองใจห้องบ่รู้เรื่อง
จ้า
สิ่งที่มองบ่เห็นนั่นแหละ รองใจทุกสิ่งทุกอย่าง เทศให้ลูกหลานฮู้ว่า เชื่อมั่นตัวเองหรือไม่ เชื่อ ในสิ่งที่เจ้าของเห็นเชื่อในสิ่งที่เจ้าของฝัน เชื่อในสิ่งที่พ่อบอกว่า เพราะว่ามันมีแอบแฝง แม้แต่ฟ้อนรำยังมีแอบแฝงเลย อีนั่งหลับฟ้อนงามๆไม่ไหวที่ไหนเข้าไปกับกึ้งกึ้ง เพราะว่ามีสิ่งแอบแฝง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ประมาท
อืม
แม่จะขี่รถไปที่ไปซื้อกล้วยเตี๋ยว ไปพ่อตำบักฮุ้งใช้ปูดอก กูเช่าด่าแล้ว กูเปลี่ยนไปกินตามบักทูพอดี โอ้ยนี่แหละคนมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนชีวิตคนก็ไม่แน่นอนการอยู่การกินกับว่าแน่นอนแม่ถ้าไปชื่อเลขยังว่าแน่นอน กูใช้ชื่อ58พ่อมีอีพ่อว่าโอเคกูเปลี่ยนใจทันที30ไม่ปัญหาวะ เมื่อนี้อีพ่อเราตรงนี้ว่ะ กูตั้งใจที่ไปชื่อ70ไอ้พ่อเรายัง72กูทิ้งไปเลย เป็นจังไหนเป็นจังไหน แต่ชุดไทยก็ออกวันที่16คือเก่า ที่ออกตัวไหน ก็ตามออกวันที่16วันที่16จำไว้ ใครได้เบิ้งแล้วก็ไปนอนที่พิจารณาเบิ้งเคลียร์แล้วเคลียร์อีกเคลียร์แล้วเคลียร์อีกผู้ปวดหัวมันถวายงอน
<laughs> แม่นแล้วพ่อคิดหนักอยู่นี่โอ้ย
กำลังข้างขนาดว่าท่านออก
<laughs>
ข้างแต่ว่าที่15วันที่16โอ้ยพอที่ได้ข้างเขาที่ได้ห้องเน่า เพราะว่ามีคำตอบแล้ว ไม่คำตอบช่วงเช้าเช้ามืออื่น
ครับ
แต่ไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะ
อืม
แต่เป็นคำตอบ
ครับ
สุดท้าย เอาจังชายเราเมื่อไป
ครับปู่
เอาหายไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวานขั้นว่าเช่าเอารับเมื่อทุกคนอยู่เนี่ย
สาธุ
หายไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวาน หายเงินไหลมาหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า ดูดีไม่แห้งไม่โชคไม่ลาบแล้วลูกแล้ว
ครับ
สาธุสาธุ
สาธ
สา
ปรารถนาคุวามทุ
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
กข์ความห่อนเอา
ครับสวัสดีครับตอนค่ำๆยามมื้อแลงวันที่15เนาะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยก็มาติดตามช็อตเด็ดให้ทางFC แล้วครับก็ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางเด้อครับเด้อก็เบิ่งคลิปคักๆฟังคักๆแล้วพิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับมื้อนี้ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางมาตัวนี้นะครับเนาะครับ ก็เอาพิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อมื้อนี้แลงวันที่15 072ครับ วันที่16ออกแน่นอนปู่เพิ่นว่า ครับวันที่16ออกแน่นอนครับก็ฟังดีๆด้วยครับเด้อ ครับ ครับปู่เพิ่นก็บอกมาแบบนี้นะครับเนาะก็โปรดพิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อเพราะว่าทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ ครับ ครับ72ครับอันนี้คือพญานาค สององค์ครับพญานาคสององค์ เจ็ดเศียรสององค์นะครับเนาะ ฟังดีๆ เบิ่งคลิปดีๆ นะครับเด้อ เบิ่งคลิปดีๆ แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมดีๆ ครับ แล้วก็ค่อยครับ ค่อยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเด้อครับเด้อ ทางช่อง ยิ้มแล้วรวยสิเจาะทุกช็อตของปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ มื้ออื่นเช้าปู่เพิ่นก็แนะอีกว่าจะสรุปให้เนาะครับเนาะ คือว่าสรุปให้ว่าสิแม่นตัวใดกันแน่ครับ ก็อย่าลืมครับ ก็อย่าลืมเบิ่งดีๆ ฟังดีๆ แล้วสิรวยครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับ